โอม นะโมนมัสการขอคุณครูบาอาจารย์ช่วยฝึกสอนให้ข้าพเจ้าได้เรียนรู้ปกรณ์โหราศาสตร์ คณะวิทยากิจขอจงประสิทธิ์สัพพมงคลสวัสดี จงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าผู้มุ่งกมลประสาทสมนัตจัดผจงเจตบำบวงสวงสิทธิเคารพ นบน้อมพร้อมกายวจีจิตบรรจงสัพพสกาวรามิตรอุทิศแด่ท่านบรรพครูโหราจารี อ้างเดิมการพรหมทั้งสี่มีกสิณพรหมเป็นอธิเหตุผู้บำเพ็ญฌานประเภท เลขคำนวณกิจ เสริมประสิทธิ์สริสัพพคัมภีร์โดยวิถีทางโหราศาสตร์ ทบทวนธาตุแบ่งปันปักดิถีเดือนวันฤดูกาลทั้งสิบสองฐานนพเคราะห์รู้แม่นเหมาะพื้นภูมิพิภพแจ้งเจนจบยานวิถีจงปราณีปลดรับเครื่องสักการะสัพพพิธานพลีกิจ ซึ่งผจงจิตน้อมอภิวันศพประโยชน์พลันเจริญช่วย เอื้อนอำนวยผลพิสุทธิ์แก่ข้าพเจ้าผู้ศึกษาในโหราศาสตร์ปกรณ์ทั้งผู้สอนและผู้เรียน จงเพียรเพิ่มพูนสวัสดิ์แจ้งเจนจัดเจนจำนง แม่นมั่นคงทุกคัมภีร์ขออย่ามีวิปลาสด้วยอำนาจประนมนบน้อมเคารพแด่คุณครูบาอาจารย์ จงดลบันดาลให้ข้าพเจ้าสำเร็จพร้อมสมประสงค์โสติเทิน